ผ่านพ้นไปอีกแล้วค่ะกับ1อาทิตย์เร็วมากเลยเช้าอาทิตย์นี้ของเราก็มีซูชิให้หนุ่มนักเตะอีกแล้วก่อนที่เราจะไปช่วยกันเตรียมบุฟเฟ่เวลาที่มีฟุตบอลมาเตะบ้านเราเราก็จะรับหน้าที่เตรียมซูชิให้หนุ่มๆนักเตะกันค่ะอย่างอาทิตย์นี้ก็มีหนุ่มมักไซนะคะมาเตะเมืองมองโปลิเยด้วย เราก็ต้องทำงานกันแข่งกับเวลาอีกแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เสร็จทันการส่วนคุณพ่อก็พาสาวเสิร์ฟเตรียมคานาเป้นะคะวันนี้คุณพ่อรับหน้าที่แทนเชฟค่ะอย่างที่บอกว่าเชฟเขาลาพักร้อนนะคะ3อาทิตย์หน้าตาคานาเป้ของคุณพ่ออาจจะไม่สวยหรูเหมือนของเชฟนะคะแต่ก็อร่อยแล้วก็หลากหลายเช่นเดิมค่ะทุกคนการที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการได้ในฝรั่งเศสนะคะทุกคนเราจะต้องทำให้ได้หลายๆหน้าที่ค่ะอย่างแฟนหวานก็จะเสิร์ฟไปด้วยคิดตังไปด้วยวิ่งซื้อข้าวซื้อของเองแล้วก็เวลาหวานยุ่งๆในครัวถ้าต้องการเขาก็จะมาช่วยคิดเมนูแล้วก็ช่วยออกจานค่ะส่วนตัวหวานก็จะต้องทำให้ได้หลายๆหน้าที่เหมือนกันเราก็จะไม่ได้คิดแต่ว่าจะอาศัยเชฟก็อย่างนี้แหละค่ะเวลาเขาไม่อยู่เราก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองได้มีบางร้านนะคะที่ว่าเจ้าของร้านทำไม่เป็นหลายๆอย่างก็คืออาศัยเชฟอาศัยเชฟอย่างเดียวเวลาเชฟไม่อยู่ก็คือต้องปิดร้านเลยค่ะบางปีเราก็ปิดร้านนะคะแล้วก็ไปเที่ยวพร้อมๆกันอย่าง2ปีที่แล้วเราไปกันทั้งครัวเลยค่ะเชฟก็ไปกับครอบครัวเขาแล้วก็หนุ่มแมทธิวไปกันทุกคนเลยค่ะเราไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปเที่ยวเมืองลาวกันด้วยตอนนั้นเราปิดร้านไปกันเดือนนึงค่ะทุกคนแต่พอกลับมาเปิดร้านลูกค้ากว่าจะกลับมาเพราะว่าเขาก็คิดว่าเรายังปิดร้านอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็เยอะมากเลยเวลาเราปิดร้านมันไม่มีเงินเข้ามาทุกวันเราก็จะต้องใช้เงินกองทุนที่เรามีอยู่ในบัญชีอยู่แล้วเอาออกมาใช้จ่ายไหนจะค่าพนักงานค่านู่นค่านี่นะคะ ค่าภาษีนี่สำคัญมากเลยค่ะเบี้ยวเขาไม่ได้เลยกว่าเราจะกลับมาตั้งตัวได้ก็ประมาณ 3-4 เดือนเลยค่ะทุกคนปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะไม่ปิดร้านแล้วเราก็จะหมุนเวียนกันหยุดอย่างนี้ค่ะมีคนถามมาว่าคิดตังยังไงมีแขกหนีแบบว่าไม่จ่ายตังไหมแล้วก็เขาคิดภาษียังไงหวานเคยเล่าไปแล้วเดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านมา20ปีมีลูกค้าหนีแบบไม่จ่ายตังแค่2ครั้งเองค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จำได้เขาเอาเสื้อวางไว้เลยนะแล้วก็ทำท่าแบบว่าไปยืนสูบบุหรี่แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยค่ะแล้วก็วิ่งหาแขกเราก็ได้เสื้อคลุมเป็นค่าอาหารแทนค่ะ <laughs> แล้วก็เรื่องคิดตังคิดภาษีนะคะที่นี่เราจะมีคอมพิวเตอร์แบบว่าที่นี่ส่วนมากเขาจะจ่ายการ์ดค่ะทุกคนเวลาเราคิดตังอย่างเงี้ยเราก็จะกดเข้าคอมพิวเตอร์เวลาเขาจ่ายการ์ดมันก็จะเข้าในบัญชีของเราอยู่แล้วมันตรวจสอบได้ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็คอมพิวเตอร์ตัวนี้เขาก็จะลิงก์กับแผนกภาษีของที่นี่เลยค่ะแต่ละวันขายได้เท่าไหร่แล้วก็บวกลบคูณหารมาให้เสร็จสรรพเลยค่ะแผนกภาษีเขาจะแจ้งมาแค่ว่าเดือนนี้เราต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะทำการจ่ายเงินโดยอัตโนมัติผูกกับบัญชีของร้านเราเลยค่ะ เหมือนคล้ายๆ เราจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอย่างนั้นแหละ สิ้นเดือนมาเขาก็แค่มีบิลมาแจ้งว่าเดือนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ทำการจ่ายอัตโนมัติไปแล้วเรียบร้อย ถ้าต้องรวบรวมให้ดูว่าภาษีหลาย ๆ ตัวมารวมกันกับยอดรายได้ของเรานะคะ จะอยู่ประมาณที่ 40% ของยอดรายได้ของเราเลยค่ะ ที่ไปที่ภาษี 40% นี่อย่างต่ำนะคะ ทุกคนบางทียังเยอะกว่านี้อีกค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ มีดีก็มีเสียเขาเก็บเงินภาษีเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้ แต่สวัสดิการเขาก็ดีค่ะ ส่วนมากก็จะดีกับลูกจ้างซะมากกว่าค่ะ ไม่ได้ช่วยเจ้านายซะเท่าไหร่ เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าค่ะ คุยแต่เรื่องภาษีเดี๋ยวเครียดๆเปล่าๆ อาทิตย์นี้บ้านเราอากาศดีอีกแล้วค่ะ แต่ถ้าอากาศดีทีไรก็เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะสำหรับเรางานต้องใหญ่ เพราะว่าต้องขนโต๊ะขนเก้าอี้ออกมาข้างนอกให้หมด เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้นั่งทานข้างนอกอากาศดีๆ บางคนก็นั่งตากแดดไปเลยสิคะ <laughs> อาหารเราก็ต้องเยอะเหมือนทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็เหลือบานเบอะอีกเช่นเดิม <laughs> ทำสากกระเบือยันเรือรบค่ะทุกคน เสร็จจากของคาวแล้วก็จะต้องมาต่อกันของหวานกันต่อค่ะ วันนี้เรามีวันเกิดของน้องลินลี่นะคะ อายุ 15 ปี แต่เจ้าภาพงานนี้เขาเอาขนมเค้กมาเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขนมเค้กของน้องลินลี่กันสวยมากเลยค่ะ ทุกคนอายุ 15 ปี นี่ค่ะ ขนมเค้กที่เจ้าภาพจัดมาเองเลยค่ะ เจ้าภาพงานนี้มาจัดฉลองวันเกิด 15 ปีให้ลูกสาวค่ะ มีทั้งหมด 30 คน แต่เจ้าภาพงานนี้ก็เป็นเพื่อนของเราไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แทบทุกอาทิตย์เลยค่ะ เราจะมีลูกค้ามาจัดฉลองวันเกิด น้องลิลลี่คนสวยกับหลานสาวของเขาค่ะ แล้วก็ญาติญาติเพื่อนๆที่มาฉลองวันเกิดให้ หลังจากลูกค้าอิ่มหนำสำราญกันเสร็จเขาก็จะทยอยกันกลับค่ะ เราก็ขี้เกียจสุดๆ ก็คือเก็บครัวเก็บทำความสะอาดนี่แหละค่ะ ในครัวก็2 ชั่วโมงอย่างต่ำข้างนอกก็เป็นชั่วโมงอย่างต่ำค่ะ กว่าจะเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เหนื่อยสุดๆ แต่ก็มีความสุขค่ะทุกคนร้านของเรามันก็จะเป็นเหมือนบ้านของเรา เราทำกันเองในครอบครัวมีแม่ย่ามีสามีมีลูกๆคอยวิ่งเล่นในร้าน ส่วนพรุ่งนี้เป็นวันหยุดค่ะ เราชวนเพื่อนมาทานหมูกระทะหวานจะทำหมูกระทะให้เขากิน เดี๋ยวหวานจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำความสะอาดครัวกันต่อค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไอ้แบวี่ถ้าหนูไม่ทำงานหนูก็ไม่ได้กินข้าวแล้วแม่ก็ไม่ให้กินแล้วก็พูดถูกแล้วนี่ เออเร็วๆช่วยแม่ทำงานสิ มาบ่นนะ